สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจ้า
พุหางนาคสุพรรณบุรีจ้า
พุหางนาค พุหางนาคสุพรรณบุรีครับ คือเส้นทางมันก็เยอะเนาะ แมปก็โหลดไม่เป็น ก็กะจะมั่วเอา ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะวิ่งเท่าไหร่นะ เส้น 13 โล
13 โล
ดูนะครับ จะได้กี่โล มันจะหลงไปกี่โลบ้าง ไป รู้ทางไหม ถ้ารู้ทางไปส่งหน่อยดิ พาไปหน่อยได้ไหม ถ้ารู้ทางไปส่งหน่อย
ถามตลอดทาง
ลุงที่สำนักสงฆ์บอก เลี้ยวขวา วิ่งมาเรื่อยๆก็ถามเขามาเรื่อยๆนะฮะ ถามพี่นักวิ่งแถวนี้ แต่พี่นักวิ่งบอกซ้าย
กูจะไปไหนดี
แค่เริ่มก็ <laughs> ซ้ายจะขวาดี เอาดู เป้าวันนี้ 13 โล ดูดิแม่งจะจบกี่โล ดูดิจะหลงยังไงบ้าง
ซุ้มนี้ปะ
ไม่ใช่เขาบอกซุ้มลงเขื่อนขึ้นผาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มาแบบไม่มี GPS ด้วย เนี่ยทางเนี้ยเหมือนไอเนี่ยไอนี่มันนำมาทางนี้ไงไอหมานี้
มันเห็นหมาค่ะ
แต่ว่า อันนี้ต้องไปทางขวา
ลงอีก
ยังไงวะ
เนี่ยน้องว่า work เนี่ย
ไปก่อนกัน เฮ้ย ไปไหนอะ หลงแล้วเนี่ย พาไปหน่อย เฮ้ย เขาจะกัดเองเปล่าเองแน่ใจนะ เองมาตัวเดียวนะ แต่ข้างหน้านั่น3ตัว4ตัวเลยนะ ไม่ไหวจะฝืนนะ ยังไง จะบวกก็ แค่เริ่มก็หลงแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็ เลือกเป็นเส้นนี้แล้วกัน ทางนู้นมันก็ไปได้อะ แต่เลือกเส้นนี้นะฮะ คุณผู้หญิงเขาเลือกเส้นนี้ ดูดิจะจบกี่ <laughs> ดูดิจะจบกี่โล ธรรมชาติสุดๆ
โคตรมั่ว
ไม่ใช่ ไม่ได้มาทางนี้ ตัน
เราขึ้นนี่ไม่ได้เหรอ
ขึ้นได้ถ้าจะขึ้นนะขึ้นได้
ไม่เราขึ้น
ได้คำแนะนำจากพี่ๆครับ เขานี่
อุโมงค์
พอเข้ามาในนี้เสร็จปุ๊บ นะครับ ช่วยเหลือตัวเองที่เหลือ เหี้ยเลย
เออ อุ๊ย ถูกปะเนี่ย
3 กิโลจากจุดเริ่มต้นนะ ตอนนี้มาถึง โบราณสถานของพุหางนาค จุดมาเป็นวิวเมือง ข้างบนลมเย็นมาก ต่อไปอยากไปจุด ที่เป็นหน้าผาหินนะครับ ที่มีองค์พระด้วย ไปทางไหนไม่รู้ หลงครับ สรุป <laughs> รอกัน รอคนมา เมื่อกี้มีคนมาอยู่ รอถามเขา
เราจะได้แผลอีกปะเนี่ย
อ๋อ
เออ
นี่ไง เขาทำตรงนี้ไว้ที่ปิดไว้ตรงนี้
อ๋อ ไม่ได้มอง
โอเค ตอนนี้ก็มาถึงจุดชมวิวที่เป็นหน้าผานะครับผม พุหางนาคสุพรรณ อันนี้วิวจากหน้าผาลงไปนะครับ แล้วก็จะเห็นวิวเมืองอยู่ข้างหลัง ถึงแล้วครับจุดชมวิวหน้าผาที่พุหางนาคนะครับ ก็ขึ้นมาประมาณสัก4 โลกว่าได้บวกหลงทางด้วยก็เลยดูไกล <laughs> ก็เดี๋ยวจะไปจุดอื่นต่อครับ เพราะว่าเส้นทางที่สุพรรณเนี่ยพุหางนาคเนี่ยมีเยอะมาก 8 โล 10 โล 11 โล 14 โล 20 โล ถึง 30 กว่าโลก็มี ก็มาเที่ยวกันครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย ขับรถนิดเดียวเอง ได้เห็นวิวแบบนี้ สุดยอด ไปต่อครับ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว แดดมาแล้ว นี่ เห็นสกายวอล์กด้วย ที่เป็นแบบทางเดินกระจกอะ ไม่รู้ว่าเขาเปิดให้ใช้บริการหรือยัง น่าไปเดิน นาวเหมือนเป็ดปะ หินก้อนนั้นอะ
ฮัลโหล ยัง
หินซ้อน คล้ายแม่และลูกปลาวาฬกูดูยังไงเป็นเป็ดวะนะ
เออ รำคาญวะรำคาญวะ ถังอะไรนะจำไม่ได้
ปลาวาฬแม่ลูกนะ หินปลาวาฬแม่ลูก อย่าดูเป็นเป็ดนะ ผมดูเป็นเป็ดไปละ เออมุมนี้มันก็ปลาวาฬนะทำไมมองแวบแรกคือเป็ดวะ เฮ้ย หินทั้งนั้นเลยนะคุณ ไปอย่างเดียว4กับ4เปล่าคุณ
จริงปะเนี่ย
อยากรู้ต้องไปลองตอนนี้กี่โลแล้วตอนนี้ 6.4 ฮะ <laughs> ก็บวกเอา ภูม่วง แต่ถ้าไปทางนู้น จะเป็น โบราณสถานพุหางนาคหนึ่งที่เราต้องไปครั้งแรกใช่ไหม แต่มาเจอ ภูม่วงก็อยากไป 1,600 เมตรก็โล6ไปไหมล่ะโล6เองไปกับ3โล ดูหน้าไปเถอะไหนๆก็มาแล้ว
แล้วขากลับต้องออกทางไหน
ไม่รู้อะไปก่อนไม่เป็นไร ระดับมะนาวแล้วโอ้โห
อุ้ยขากลับทางเดิมเหอะ นี่ไปอีกกี่โลก็ไม่รู้ป้ายไม่ได้บอก
เริ่มงอแงแล้วนะ วิวทางไปพุหางม่วง
พุม่วงเลย
พุม่วง <laughs> ไม่ใช่พุหาง พุม่วง ตอนนี้อากาศโคตรร้อนเลย ดีว่ามีลม เรียบร้อยครับกับ พุหางนาคสุพรรณบุรี จบรูทไปประมาณ 12 กิโลได้ อาจจะมีหลงบ้างเล็กน้อย คิดว่ามาซ้ำได้ไหมซ้ำได้เนาะ
ทำได้แต่มันร้อนไปหน่อย
ต้องมาให้ไวแล้วก็ต้องไม่หลงทางด้วย อันนี้ผมหลงแล้วก็ถ่ายรูปเสียเวลา นี่ก็ 11 โมงกว่าแล้ว อากาศมันก็เลยร้อนจัดเลย แล้วก็มีรูทที่อยากมาอีกนะ รูทน้ำตกอย่างเงี้ยน่ามามาก แต่คนที่จะมานี่แนะนำเลย โหลดแมปก่อน โหลดแมปจากในเพจชื่อเพจอะไรนะ
หมู่บ้านพุหางนาค
หมู่บ้านพุหางนาคเป็นเพจเดี๋ยว แล้วก็ไปดูกิจกรรมในหมู่บ้านได้ เจอกันทริปหน้า